ดวงความรักเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีมีน ซึ่งก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน คนโสดสนิท ลมร้อน พัดคนรักเก่าให้หวนกลับมาใหม่ คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ เขาไม่ยอมปล่อย และคุณก็ไม่ยอมไป ก็เลยต้องยื้อๆกันอยู่แบบนี้ ส่วนคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ตัดบัวยังเหลือใย แม้มีเหตุให้ต้องห่าง แต่หัวใจยังผูกกันค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักพลังบวกนะคะ ทำเอาไว้ให้กับผู้ที่หมดหวังสิ้นกำลังใจในเรื่องของความรักค่ะ เราจะมาเติมพลังใจให้แก่กัน แต่จะเป็นพลังบวกยังไงก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงด้วยนะคะ นั่นก็คือดวงของคุณต้องเป็นคนมีคู่ หรือว่าคนที่คุณคบคุณคุยอยู่นี้ต้องเป็นคู่ของคุณนะคะ เพราะว่าถ้าคุณเป็นคนไม่มีคู่ หรือคนที่เขาคบเขาคุยกับคุณอยู่เนี่ยไม่ใช่คู่ของคุณเนี่ย เราเปลี่ยนให้คุณมาเป็นคนมีคู่ หรือว่าให้เขามาเป็นคู่ของคุณไม่ได้นะคะ สามารถเช็คดวงได้กับเกดนะคะ หรือว่าจะไปเช็คกับหมอดูท่านอื่นก็ได้ค่ะ คลิปนี้อิงที่ราศีเป็นหลัก ถ้าคุณสนใจอยากจะดูจากลัคนาก็ได้นะคะ ถ้าคุณทราบทั้งลัคนาและราศีก็สามารถดูได้ทั้งสองคลิปประกอบกัน คือทำคลิปนี้เอาไว้เพราะว่ามีหลายท่านนะคะที่ไม่รู้เวลาเกิดก็จะหาลัคนาไม่ได้ อย่างน้อยคุณก็สามารถดูดวงความรักจากราศีได้ด้วยอะค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆนะคะ ท่านใดสนใจอยากจะดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปนึงแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะแบ่งคำทำนายออกเป็นทั้งหมด สาม สถานะ นั่นก็คือ หนึ่ง คนโสดสนิท สอง คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และ สาม คือคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ตรงนี้จะแต่งงานกันแล้ว หรือว่าจะเป็นแค่แฟนกันก็ได้ แต่ว่าคบหากันแบบเปิดเผยแล้วนะคะ สำหรับท่านที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถทักไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้ค่ะ ไลน์แปะเอาไว้ให้อยู่ที่ description ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่คนโสดสนิทกันก่อนเลยนะคะ ว่าจะมีความรักเข้ามาทักทายบ้างไหม สำหรับคนโสดสนิทนั้นนะคะ มองดูว่าน่าจะเป็นเรื่องของคนรักเก่าค่ะ คนรักเก่าในที่นี้จะต้องเป็นคนที่คุณยังเคยยังนึกถึงอยู่นะคะ เคยมีความรักแล้วก็ยังนึกถึงอยู่ตอนนี้เลยนะคะ เขาจะกลับมาค่ะ ส่วนคนรักเก่าที่คุณลืมไปแล้ว อันนั้นก็ตัดไปได้เลยนะคะ สำหรับคนที่มีคนรักเก่า ถ้าคุณไม่มีคนรักเก่าแล้วก็ไม่ได้คิดถึงใคร อันนี้ก็ถือว่าตัดไปนะคะ ก็คือยังไม่ได้มีใครนะ ตอนนี้เดือนนี้จะเป็นเรื่องของคนรักเก่าที่คุณยังคิดถึงยังตัดใจไม่ได้เนี่ยจะมีโอกาสกลับมาค่ะ กลับมาครั้งนี้นะคะ กลับมาพร้อมกับลมร้อนเลยทีเดียวค่ะ คือ เขาค่อนข้างที่จะมีพันธะภาระติดตัวของเขาอยู่นะ ยกตัวอย่างเช่นเขาอาจจะ เพราะมันมีไพ่เลขสามขึ้นเป็นไพ่สามดาบนะคะ เขาอาจจะยังมีความพัวพันกับคนรักปัจจุบันของเขานะคะ แต่ว่ามีปัญหาแล้วเขาก็ยังนึกถึงเราอยู่ ยังคิดถึงก็เลยยังอยากที่จะหวนกลับมานะคะ ตอนนี้เนี่ยเขามีความรู้สึกเหมือนสองจิตสองใจค่ะ ว่าจะ มาทางเรา แต่จริงๆไม่ได้สองจิตสองใจหรอก คืออยากจะมาทางเราแล้วนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปตัดอีกฝั่งหนึ่งอย่างไรดี คนรักเก่าก็เลยนำพาความร้อนรุ่มมาหาคุณนะ ซึ่งตรงนี้ถามว่าเขารักคุณไหม เขารู้แล้วล่ะค่ะ ว่าตอนนี้เขารักคุณแล้วก็รู้แล้วว่าสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยก็คือคุณนี่แหละ แต่ว่า เขาได้ทำพลาดแล้วก็ได้ได้จากไปแล้วนะคะ ตอนนี้จะหวนกลับมาใหม่ก็ไม่รู้ว่าคุณจะให้โอกาสหรือเปล่า หรือถึงแม้ว่าคุณจะให้โอกาสเขาก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะตัดพันธะภาระที่เขามีอยู่ณปัจจุบันนี้อย่างไรดี มันจึงเป็นความร้อนรุ่มที่คุณจะต้องเจอเจอในช่วงนี้ อันที่จริงแล้วคุณก็ไม่ได้อยากที่จะกลับไป หมายถึงว่าสมองอ่ะบอกคุณว่าไม่ได้อยากที่จะกลับไป เพราะว่าปัญหามันเยอะนะคะ ตัวเขาก็ยังคาราคาซังอะไรอยู่ หรือไม่ก็ถ้าเขาไม่ได้มีคนใหม่อยู่ ปัจจุบันก็แปลว่าเขามีพันธะภาระหน้าที่อะไรบางอย่างที่พัวพันพัวพันมากเลยนะคะ เป็นพันธะภาระมาก แล้วก็มันจะเป็นปัญหาต่อเนื่องมาสู่คุณด้วย ยกตัวอย่างเช่นพ่อแม่เขาอยากให้เขาแต่งงานกับคนอื่น พ่อแม่เขาไม่ชอบเรา เขามีลูกติด ลูกติดเขาไม่ชอบเรา ซึ่งปัญหาตรงนี้ก็ยังแก้ไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตรงเนี้ยคุณก็รู้สึกว่ามันปัญหาเยอะอะ แต่ว่าถามในใจนะคะ ถ้าไม่ได้ใช้สมอง ใช้แต่ใจเนี่ย คุณก็ยังรักเขาอยู่ แล้วก็ยังอยากที่จะให้มันเป็นไปได้ ยังอยากที่จะเปิดโอกาสให้เขากลับมา ดังนั้นสถานการณ์ในช่วงนี้เป็นเรื่องของการที่ตัวคุณเองก็สองจิตสองใจ กล้าๆกลัวๆ ไม่ได้แน่ใจว่าเอ๊ะจะให้เขากลับมาในชีวิตดีไหม กลับมาแล้วเราจะต้องกลับไปผจญกับสิ่งเดิมหรือไม่ แต่มันก็มีจุดประกายเล็กๆในหัวใจว่าเราคิดถึงเขาไง แล้วเขาก็กลับมาจริงๆด้วย มันก็เหมือนเป็นฝันที่เป็นจริงเหมือนกันนะคะ ว่าในที่สุดเขาก็กลับมา แต่ว่าเป็นฝันที่มันไม่ได้เป็นฝันดีโดยบริบูรณ์นะคะ มันเป็นจุดเริ่มต้นของความฝันยังต้องมี adventure ยังต้องมีเรื่องราว อันนี้มันเพิ่งเริ่มเรื่องนะคะ ยังต้องมีเรื่องราวต่อไปอีกเยอะเลย ถ้าคุณจะกลับไปหาคนนี้และให้โอกาสเขา ตรงเนี้ยคุณก็คิดหนักอยู่เหมือนกันค่ะ อยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะ คุณก็ไม่ได้รีบกระโดดเข้าไปหาเขาหรอก แต่คุณก็ไม่ถึงขั้นกับปิดกั้นโอกาสที่จะให้เขากลับมาคุย ก็ถือว่าก็ได้กลับมาคุยคุยกันกับคนรักเก่าแล้วกันค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะ สถานการณ์ในตอนนี้นะคะ มองดูว่ามันค่อนข้างที่จะมีปัญหากระท่อนกระแท่นกันมาเรื่อยๆอะนะคะ ตอนนี้เนี่ยภาพในอดีตที่ผ่านมาคือไพ่สี่ถ้วยก็คือที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ค่อยอยู่ในสถานการณ์ที่น่าพออกพอใจด้วยกันเท่าไหร่ทั้งคู่เลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันก็เริ่มมีความรู้สึกว่ามันเบื่อหน่ายอะค่ะ คุณนะนะอยากเบื่อหน่ายอยากที่จะตัดตรงนี้ไปแล้ว ได้ไพ่เดทด้วยความรู้สึกลึกๆจริงๆของคุณอยากจบแล้วกับความสัมพันธ์ที่มันยื้อๆกันมาแบบนี้ แล้วมันไม่สมดุลสักที มันไม่ลงตัวสักที ไม่พัฒนาได้สักที แต่พอคุณ อยากจะตัดจริงๆคุณก็ทำไม่ได้นะคะ ถึงคุณอยากจะทำให้ได้เขาก็ไม่ได้ว่าจะไปง่ายๆ ก็คือเขาก็ไม่ปล่อยคุณก็ไม่ได้อยากที่จะให้เขาไปละมันก็อยู่ในจุดแบบนี้คือมีความเห็นตรงกันด้วยกันทั้งคู่ว่ายังไงก็ยังอยากที่จะคุยกันต่อ แต่สถานการณ์รอบข้างแม้กระทั่งในจิตในในสมองลึกๆของคุณนะ ทั้งคุณและเขายังรู้สึกเลยว่ามันไปกันต่อไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเหตุผลหรือเรื่องของความถูกต้องอะไรก็แล้วแต่เลยตรงนี้เนี่ยปัญหาของแต่ละคู่มันก็ต่างกันไปนะคะ แต่ละพื้นดวงนะว่าพื้นดวงของคุณมีปัญหาความรักเรื่องอะไรทำไมคุณกับคนนี้นั้นถึงไปต่อกันได้ยากลำบากนัก แต่ในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยก็เชื่อมั่นว่าทั้งคุณและเขาเนี่ย มีความรักที่ดีต่อกันอยู่ เพราะว่าความรู้สึกของคุณเนี่ยก็ยังได้ไพ่ Empress นะคะ ซึ่งเป็นไพ่ของความความรัก ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก็ยังได้ไพ่หนึ่งไม้เท้า ซึ่งเป็นไพ่ของแรงปรารถนาที่ยังมีต่อคุณ ยังมี passion แล้วก็หนึ่งไม้เท้าเป็นเรื่องของการอยากที่จะริเริ่มใหม่ ก่อนหน้านี้ถ้าเคยมีปัญหาอะไรเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าตอนนี้อยากจะกลับมาริเริ่มขอโอกาสใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพียงแต่ว่ามันยังไม่ค่อยดูที่จะ smooth เท่าไหร่นักเลยนะคะ อยู่ในจุดที่ยื้อๆกันนะ พอเราถอยเขาก็มาใกล้ๆอ่าแต่พอเรา จะเดินกลับเข้าไปใกล้ๆเขาก็ถอยอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ยังหาจุดตรงกลางที่จะ balance กันไม่ได้ ปัญหาส่วนใหญ่ก็หนึ่งนะคะ เป็นปัญหาในเรื่องของตัวตนของตัวเองที่เข้ากันไม่ได้ด้วยกันทั้งคู่นะคะ เล่นแง่แล้วก็มีโอกาสที่จะ มีทิฏฐิมานะสูงด้วยกันทั้งคู่ด้วยนะคะ สอง อาจจะเป็นเรื่องของความไม่เหมาะสม แล้วก็สถานการณ์รอบข้างไม่เป็นใจให้คุณทั้งคู่รักกันเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าคุณทั้งคู่ยังอยากที่จะคุยกันต่อนะ ก็คิดว่าถ้าเอ่อไพ่เดทเนี่ยถ้าเข้ามาอยู่ในตำแหน่งเนี้ย ตำแหน่งที่อยากจะตัดเนี่ย แต่ว่าถ้าไพ่รอบข้างเนี่ยมันยังมีทั้งไพ่ Empress มีทั้งไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ ซึ่งเป็นไพ่ความรู้สึกของคุณและเขาเนี่ย และยังมีไพ่ สองเหรียญ สองเหรียญเนี่ยเขามีลักษณะเป็น Infinity ดังนั้นเนี่ย Infinity ก็คือไม่สิ้นสุด ดังนั้นสองเหรียญเนี่ยก็เป็นตัวที่บอกว่ามันยังไงมันก็ตัดไม่ขาดค่ะ เจอเจอกันแล้วก็ต้องกลับมา เอ่อ แม้จะห่างกันแล้วก็ต้องกลับมา ต้องวนกลับมาหากันใหม่อยู่ดีค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ ตรงนี้เนี่ยช่วงนี้สถานการณ์ค่อนข้างที่จะเข้าขั้นวิกฤตทีเดียวนะคะ มีปัญหาเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ เจอไพ่เดทด้วย นั่นแปลว่ามีโอกาสนะคะที่จำเป็นจะต้องแยกกันอยู่หรือว่าห่างกันไปในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นการแยกกันอยู่หรือห่างกันไปจากสถานการณ์รอบข้าง หรือว่าด้วยการตกลงสมัครใจของคุณทั้งสองคนเองนะคะ คุณตกลงสมัครใจนะ ไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันนะคะ เนื่องจากว่าภาพไพ่ของอุปสรรคปัญหาเนี่ยเป็นภาพของ แปดดาบ มันอยู่ปัญหาที่มันกลับไม่ได้ไปไม่ถึง เป็นปัญหาที่มันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ อยู่ในจุดที่อึดอัดอึดอัดด้วยกันทั้งคู่ จนรู้สึกว่าถ้าเราอยู่ร่วมกันแล้วมันอึดอัดเนี่ย งั้นเราแยกกันก่อนดีกว่าไหม เผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้น เผื่อว่าให้ความห่างเนี่ยมาเป็นตัวที่ทำให้เราคิดได้ว่าเรายังต้องการกันและกันแค่ไหนนะคะ ดังนั้นในช่วงนี้จึงมีการตกลงคุยกันโดยที่ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกัน ได้ไพ่ The Magician นะคะ เป็นไพ่ของการคุยกันด้วยดีนะ คุยกันด้วยดีด้วยความรู้สึกที่ว่าเราพร้อมยินยอมพร้อมใจที่จะอยู่ในจุดเนี้ยที่ห่างๆกันไปก่อน แต่เขาก็ยังรักคุณอยู่ค่ะ ไพ่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก็คือหนึ่งไม้เท้า ซึ่งเป็นไพ่ใบเดียวกันกับความรู้สึกของคนคุยที่ไร้สถานะนั่นแหละ ก็คือรู้สึกเหมือนกันเลยนะคะ นั่นก็คือยังมีแรงปรารถนา ยังมี passion ในเรื่องราวความรักกับคุณอยู่ ยังอยากที่จะไปต่อ มองไปในอนาคตนะคะ ก็ยังอยากที่จะเห็นคุณอยู่ในชีวิตนะ เพียงแต่ว่าตอนนี้โอ้โหปัญหาเยอะเหลือเกินค่ะ ซึ่งณขณะนี้ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะ ก็เป็นไพ่ Strength Strength เนี่ยคือจริงๆแล้วคุณรู้สึกว่ามันมีปัญหา แต่ Strength เนี่ยเป็นไพ่ของการที่อยากจะพยายามควบคุม control ปัญหา แต่ว่าเป็นการควบคุม control ที่ขอเวลาคิดขอเวลานอก ก็คือจะขอห่างกันก่อนนะคะ สถานการณ์เนี่ยมองดูว่าถึงห่างอย่างไรนะคะ อย่างที่บอกตัดบัวยังเหลือใหญ่ ยังไงก็ต้องวนกลับมาห่างกันได้ไม่เกินเดือนหรอกค่ะ เดี๋ยวก็ต้องมีการปฏิสัมพันธ์กันใหม่นะคะ อาจจะไม่คุยกันสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์อะนะคะ เสร็จแล้วก็จะต้องกลับมาคุยกันใหม่ จะมีเนื่องจากเอ่อความคิดถึงทั้งคู่นะคะ แต่ว่าอาจจะเอาเรื่องอย่างอื่นมาบังหน้านะคะ อาจจะเอาเรื่องของ ธุระหรือเรื่องของลูกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาบังหน้าเพื่อที่จะให้กลับมาได้คุยกัน ยังไงซะคุณทั้งคู่เนี่ยก็เป็นคู่กันอยู่นะคะ เนื่องจากว่ายังมีไพ่ราชาถือถือดาบแล้วก็ราชินีถือดาบขึ้นคู่กัน ไพ่สองใบนี้เขาเป็นคนคู่กันค่ะ ราชาดาบกับราชินีดาบ แต่ว่าเขาเป็นคนคู่กันที่มีปัญหาเยอะเพราะเขาถือดาบฟาดฟันกันทั้งคู่เลยนะคะ จึงไม่ค่อยยอมกันเท่าไหร่ ทิฐิมานะค่อนข้างที่จะสูง มีเหตุผลด้วยกันทั้งคู่ แต่เป็นเหตุผลของตัวเองที่ไม่ได้ฟังเหตุผลของอีกคนนึง แล้วก็มั่นใจว่าเหตุผลของตัวเองถูกที่สุด ไม่ได้เจอกันตรงกลางนะคะสองคนนี้นะคะเป็นคุณคู่กันที่มักจะมีการระหองระแหงอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าจะให้เลิกรากันเนี่ยก็ดูว่ายาก จะต้องมีไพ่เสียเยอะๆมาตัดทอน แต่ตอนนี้ไพ่เสียเนี่ยมีไพ่ใบเดียวคือไพ่เดทนะคะ แต่ว่าดันเจอไพ่ The Temperance นั่นคือไพ่ของการที่ยังกลับมา ยังเจอไพ่ของ The Magician ซึ่งคือไพ่ของการที่รู้จักที่จะคุยกันหันหน้าคุยกันได้ดี ไม่ใช่พูดจาร้ายใส่กันนะคะ แล้วก็ยังมีไพ่ที่ดีที่สุดใบหนึ่งเลยก็คือไพ่หนึ่งไม้เท้า นั่นคือไพ่ความรู้สึกของเขา คือเขายังมี passion ต่อเราอยู่ ดังนั้นถึงแม้จะเจอไพ่เดทแต่มันเป็นไพ่เสียใบเดียว ในขณะที่ยังมีไพ่ดีๆ หลายใบโอบอุ้ม จึงบอกว่าคุณทั้งคู่ยังไงก็ยังไม่ขาดกันนะคะ ยังไงก็ยังจะต้องมีเหตุที่ต้องกลับมา เพราะว่าหัวใจมันยังผูกกันอยู่ สถานการณ์มันค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะคะ พอกลับมาคุยกันมันก็อาจจะยังไม่ได้หวานแหวว อาจจะยังไม่ได้มีความสุขชุ่มชื่นแล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้ภายในช่วงระยะเวลาเดือนเดียวนะคะ เพียงแต่ว่าภายในเดือนนี้เนี่ยมันมีการตัดขาด มันมีการไม่ เอ่อ มี มีการห่างเหินนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้นานค่ะ เดี๋ยวก็กลับมาใหม่ค่ะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวราศีมีนนะคะ ขอบคุณที่รับฟังกันมาจนถึงตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ